ก่อนเข้าวงการ PS และหลังเข้าวงการ PS มาสักพัก วีดัดสวัสดีค่ะกับพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะวันนี้เรามาเล่นเกมหมูน้อยมาสเตอร์ในค่าย PS กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาซื้อ strike โบนัสกันนั่นเองนะคะโอ้โหมากี่ตัวเนี่ยโบนัสฉ่ำๆไหมมา4ตัวนะคะวันนี้เราก็จะมาซื้อ bet กันที่40 บาทแล้วก็ให้เขาหมุนกันไปเลยนะมา10 ครั้งนี้ดูมาลุ้นกันซิว่าเราจะได้อัตราการจ่ายของสัญลักษณ์ Y แล้วก็ตัวค้อนที่จะออกมาช่วยตัวคูณให้เราเนี่ยกันที่เท่าไหร่นั่นเองนะโอ้โหไปกันแล้วนะคะตอนนี้ก็ทุนของเราก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 นะทุกคนนะลองดูซิว่าวันนี้จะได้กำไรเพิ่มกันมาที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะโอ้โห บวกไปอีก420นะเมื่อกี้นะ มา หมุนกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมใหม่ในค่าย PS เนาะก็มีอัตรารีวแต่ละแถวที่แตกต่างแล้วก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะคะทุกคนนะก็เมื่อไหร่ที่สัญลักษณ์ค้อนออกมาเนี่ยเขาก็จะช่วยกระตุ้นการ free spin นั่นเองนะคะ มาอุ้ย นี่ไงปั๊บเขาให้เป็นไงล่ะ บวกไปอีก160 บาทนะคะ Y จ่ายไหมโอ้โห Y จ่ายนะคะบวกไปอีก256 บาทนะตอนนี้ก็สะสมไปที่ 1,420 แล้วนะคะนี่ไงรางวัลใหญ่ของเรานั่นเองนะมาลุ้นกันว่าจะได้กันที่เท่าไหร่กันนั่นเองนะคะมา free spin ครั้งสุดท้ายบวกไปอีก480 บาทนะก็มายิ่งใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะไปที่ 1,900 บาทนะคะโอ้โห oh my god มากมาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับเกมหมูน้อยมาสเตอร์นะคะถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวซ้อนเนี่ยจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะลองเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะรับรองว่าสนุกมาก หมูเด้งหรือว่าจะสู้หมู piggy ในค่าย PS นั่นเองนะคะว่าไหมล่ะ มาเดี๋ยวเรามาซื้อ strike กันต่ออีกสักครั้งหนึ่งนะคะลองดูซิว่ารอบนี้มันจะได้เพิ่มกันมาอีกเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ 1,900 เนาะทุกคนเนาะ มาเริ่มเลยโบนัสมาอีกไหม 5 ตัวไหมไม่นะคะมาไปประมาณ4ตัวนั่นเองนะก็หมุนกันไปเลย4ครั้งนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ โอ้โหตอนนี้หมุนกันไปที่9แล้วนะคะทุกคนนะก็อย่างที่บอกไปว่าในเกมนี้เขาก็มีอัตรา Y ที่จ่ายสูงเหมือนกันนะคะ รวมถึงอัตราค้อนที่ก็มาช่วยกระตุ้นการ re spin แล้วก็ช่วยเพิ่มอัตราการคูณให้เราด้วยนั่นเองนะ ตอนนี้ไปที่7ครั้งนะเร็วมากซื้อ free spin ทีไรคือหมุนไวเวอร์แม่ ยังไง Y มาจ่ายด้วย Y ไหมโอ้โหบวก Y ไปจ่ายมาอีก448 บาทนะคะก็ถือว่าสวยงามนะนี่ค้อนมา ปึ้งเข้าให้นี่ล่ะ นี่ไงบวกไปอีก80โอ้โห Y มาไหม Y จ่าย อีกเท่าไหร่กับอัตราการคูณ 720 บาทนะคะ ทั้ง Y แล้วก็สัญลักษณ์ค้อนนี่ถือว่าเมื่อไหร่ที่ออกมาพร้อมกันเนี่ยเขาก็จะช่วยให้เราเนี่ยกระตุ้นการ respin แล้วก็ อัตราโบนัสที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองไงเป็นการคูณนะ Y มาแล้วโอ้โห Y สวยมากไป 228 บาทนั่นเองนะคะ ยังไง มากันเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็เหลือประมาณ 3 ครั้งแล้วนะไวมากนะคะ โอ้โหหมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้นะก็ค้อนสัญลักษณ์ค้อนนะคะในเกมนี้ก็จะเด่นๆเลยก็คือตัวสัญลักษณ์ค้อนนั่นเองในเกมนะแล้วก็ตัว Y ที่เป็นรูป piggy หมูนั่นเองนะคะบวกไปโอ้โหรอบ2บวกไป 2,016 บาทนะคะก็ถือว่าทำมาได้ถูกทางนะคะสวยงามมากทีเดียวสำหรับ bet 40 บาทซื้อ2ไม้นะคะก็ถือว่า ทำถึงทีเดียวนะสำหรับรอบนี้นะคะเดี๋ยวไงเดี๋ยวซ้อเนี่ยต้องขอตัวไปเล่นเกม Piggy Master ต่อก่อนนะคะและใครที่อยากเล่นก็ตามมาได้เลยค่ะ